รูเบน อโมริม ยืนยันเจตนารมณ์เดิมในการคุมทีมตามแนวทางของตัวเอง หลังจากที่พาทีมพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แม้ว่าผลการแข่งขันในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะไม่เป็นใจ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกไปอันดับที่ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกหลังจากพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยประตูเดียวจากเกมนี้มาจากเจมส์แมดิสันในช่วงนาทีที่ สิบสาม ส่งผลให้ปีศาจแดงเก็บได้เพียง สิบสี่ แต้มจาก สี่สิบสอง คะแนนตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทีมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มันเป็นเกมที่มีความหมายแตกต่าง แต่พวกเขาก็ทำประตูได้ แต่เราทำไม่ได้ เรามีโอกาสเราพยายามคว้าผลลัพธ์ แต่สุดท้ายพวกเขาได้ประตูแต่เราไม่ได้ประตู เราต้องการฟื้นร่างกายให้กับนักเตะ ผมคิดว่าเราจะได้นักเตะบางรายกลับมาในเกมหน้า เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันจบซีซั่นอย่างดีที่สุด ส่วนรายชื่อนักเตะวัยรุ่นครับ ฝั่งอโมริมนั้นก็บอกว่า มันเป็นรายการที่ยากที่สุดในโลก ผมพยายามระมัดระวัง ผมรู้สึกว่าทีมต้องการประตู และผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเปลี่ยนตัว แต่พวกเขาแฮปปี้ที่จะเล่น คุณพยายามอ่านเกม และเข้าใจในสิ่งที่คุณได้เห็นในการฝึกซ้อม ทีมพยายามเดินหน้าล่าประตู และผมไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ผมไม่กังวล ผมเข้าใจแฟนบอลของเรา และสิ่งที่สื่อคิด ผมเกลียดความพ่ายแพ้ มันเป็นความรู้สึกที่เลวร้ายที่สุด ผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยนักเตะ ผมเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองและงานของตัวเอง ผมมั่นใจการทำงานของผม และผมอยากชนะเกม อันดับตารางคะแนนเป็นสิ่งที่ผมกังวล ผมไม่ได้กังวลตัวเอง เราเริ่มต้นด้วยไอเดียหนึ่ง เราทำงานตามแนวทางของเรา แต่จากนั้นคุณเสียนักเตะซึ่งเปลี่ยนแนวทางในเกมของคุณ ผมไม่อาจบอกให้โจชัวเซิร์กเซ่เล่นได้เหมือนกับที่ผมบอกกับอาหมัด ดิยัลโล่ หรือบางครั้งคุณอยากให้บรูโน่จ่ายบอลเพราะเขาเปลี่ยนเกมได้ แต่คุณก็อยากเห็นบรูโน่เพรสเช่นกัน และมันยากลำบากมาก เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นักเตะจึงตอบสนองได้ยาก สี่ สี่ สอง ที่ตั้งรับต่ำทำให้เป็นเรื่องยากที่เราเจอในวันนี้ มันเป็นความคิดเห็นของผม พวกเขามีความยืดหยุ่น คุณถกกันทุกสัปดาห์ ผมเห็นอยู่ ผมมีปัญหามากมาย งานของผมที่นี่ยากลำบาก แต่ผมก็ยึดมั่นในความเชื่อของผม ในเรื่องของนักเตะวัยรุ่นครับ อโมริมก็ยังเสริมว่า พวกเขาจะได้เล่นในระหว่างซีซั่น เราจะให้เล่นเกมฟุตบอลถ้วย และฟุตบอลยุโรป ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกได้ เราเกือบได้ประตู ผมไม่เปลี่ยนนักเตะตอนที่เรากำลังใกล้ได้ประตู คุณโตขึ้นและเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย เราจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับมันโดยไม่วิ่งหนี มันเป็นความรู้สึกของผม วันนี้มันเจ็บปวด มันลำบากที่ต้องแพ้บ่อยมาก แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ในหนึ่งสัปดาห์ ส่วนกรณีที่ไม่เซ็นสัญญานักเตะใหม่ให้มากกว่านี้ครับ ทางด้านอโมริมนั้นก็เผยว่า คุณรู้สถานการณ์ดีว่าเราไม่อาจดึงนักเตะใหม่มาเพิ่มได้ หากเราไม่สามารถขายนักเตะออกไปก่อน เราพยายามแล้ว แต่มันเป็นไปไม่ได้ เรามีเด็กหนุ่ม เราต้องทำงานกับพวกเขา เราไม่ได้คาดคิดว่าจะมีนักเตะเจ็บมากมายในหนึ่งสัปดาห์ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องโฟกัสถึงเกมหน้า